สวัสดีครับทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาจะพาไปที่ว่าการอำเภอเทพาจังหวัดสงขลากันนะครับ ได้มีการจัดพิธีสวนสนามเนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการของนายสนองจันรักครับนายอำเภอเทพาหรืออีกตำแหน่งคือนายกองโทสนองจันรักครับผู้บังคับการกองอาสาดินแดนอำเภอเทพาที่8จังหวัดสงขลาที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่30กันยายนนี้นะครับ และอาจเป็นพิธีสวนสนามเกษียณอายุราชการให้กับนายอำเภอครั้งแรกของจังหวัดสงขลาหรือในประเทศไทยก็ได้นะครับซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างสมเกียรติและยิ่งใหญ่ครับเนื่องจาก ได้มาครองตำแหน่งนายอำเภอเทพามากว่า3ปีครับมีข้าราชการทั้งฝ่ายปกครองตำรวจทหารเจ้าหน้าที่อส.ผู้นำท้องถิ่นและชาวบ้านทั้ง7ตำบลของอำเภอเทพามาร่วมในพิธีพร้อมกับได้มีการส่งมอบตำแหน่งนายอำเภอคนใหม่ครับซึ่งมีปลัดอำเภอมารับมอบตำแหน่งแทน สำหรับนายอำเภอสนองนะครับในช่วงที่มาดำรงตำแหน่ง นายอำเภอเทพากว่า3ปีเป็นที่รักของชาวบ้านและผู้ใต้บังคับบัญชาได้ทุ่มเทการทำงานและมีผลงานดีเด่นยอดเยี่ยมชัดเจนเป็นรูปธรรมมากเลยครับที่โดดเด่นครับเช่นการแก้ปัญหายาเสพติดโดยมีการตั้งค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอำเภอเทพาซึ่งเป็นศูนย์บำบัดยาเสพติดอย่างถาวรของอำเภอเทพาเลยนะครับ โดยไม่ได้ใช้งบประมาณของทางราชการเลย และเป็นความร่วมมือของชาวบ้านในอำเภอเทพาทั้งหมดครับในการตั้งค่ายใช้งบประมาณกว่า3ล้านบาทครับ สามารถรองรับเยาวชนมาบำบัดยาเสพติดและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ทุกวันตลอดเวลาครับซึ่งปกติเนี่ยหากต้องอาศัยงบประมาณของทางราชการที่จะเอามาบำบัดยาเสพติดนะครับงบที่ได้มาเนี่ยนะปีหนึ่งเนี่ยครับจัดได้แค่10วันเท่านั้นแหละครับ ที่เหลือก็หายไปครับซึ่งการแก้ปัญหาแทบทำไม่ได้เลยนะครับในเรื่องยาเสพติด รวมทั้งภายในค่ายครับก็ยังมีการฝึกอาชีพทั้งเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเพื่อให้มีอาชีพติดตัวออกไปด้วยซึ่งเป็นการแก้ปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรแห่งแรกที่อำเภอเทพาครับนอกจากนี้ยังได้ของบประมาณครับมาก่อสร้างอาคารละหมาดบริเวณที่ว่าการอำเภอเทพาด้วยครับเพื่อให้ชาวไทยมุสลิมได้ใช้ประกอบศาสนกิจนะครับในตอนที่มาทำธุระปะปังที่อำเภอเทพาครับ รวมทั้งยังเป็นผู้เขียนโครงการให้ติดยศ นายหมู่ใหญ่ให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้และ4อำเภอของจังหวัดสงขลาด้วยนะครับโดยจะเริ่มที่อำเภอเทพาเป็นแห่งแรกของประเทศไทยและตัดชุดติดยศให้แบบถูกต้องตามระเบียบตามกฎหมายและเป็นเกียรติประวัติให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่พิเศษจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับและนี่ก็คือ บรรยากาศและผลงานอันยอดเยี่ยมของนายอำเภอสนองจันรักครับนายอำเภอเทพาที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายนนี้นะครับเราไปฟังเสียงของ
เนี่ยเราปีหนึ่งเนี่ยเราได้งบมาทำแค่ 10 กว่าวันแต่ละแต่พอเลยจากนั้นก็ไม่มีงบแล้วเพราะฉะนั้นไปกลับไปเสพยาซ้ำหรือเจอคนใหม่ก็ไม่มีงบจะบำบัดเขาแล้วทุกคนก็มีความเห็นว่าอยากจะเห็นค่ายถาวรที่อำเภอเทพาของเราคือลูกหลานพ่อแม่เนี่ยเจอลูกหลานมีปัญหาเรื่องยาเสพติดสามารถจูงมือมาเข้าค่ายได้ตลอดเวลาทั้งปีเลยก็พยายามเก็บเงินเก็บทองกันมาไม่ใช่งบราชการเลยครับที่เห็นเนี่ยก็พี่น้องประชาชนกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ช่วยกันใช้งบไปวันนี้ไม่น้อยกว่า3
นายอำเภอสนองกันครับ
ล้านบาทนะครับที่เห็นที่ทำถมดินบ้างอะไรบ้างเนี่ยไม่ได้ใช้งบราชการเลยแล้ววันนี้ค่ายนี้ก็สำเร็จขึ้นมา ที่จะสามารถรับลูกๆเราที่มีปัญหากับผู้ปกครองและเอามาฝากไว้มาอยู่กับเราใคร1 เดือนหายก็กลับบ้านได้ใครไม่หายก็อยู่ไปถึง2 เดือนแต่ถ้าราชการจัดในได้แค่10 วันกลับบ้านแล้วหายไม่หายไม่รู้อะไรต่างๆเหล่านี้
ก็นายหมู่ใหญ่
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านก็นายหมู่ใหญ่เหมือนกัน
ผู้ใหญ่ก็นายหมู่ใหญ่ ครับเพราะเราจะส่งอสบางส่วนไปช่วยผู้ใหญ่บ้านส่งอสบางส่วนไปช่วยกำนันก็เลยต้องติดยศนายหมู่ใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นพิเศษจริงๆครับไม่
เป็นที่แรกของประเทศนะครับ
เป็นที่แรกของประเทศ <laughs> ก็เลยตอนนี้ก็จะใช้แบบนี้ครับทั้งจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะใช้แบบนี้หมดเลยผมมาที่นี่ก็เลยขอยศนายหมู่ใหญ่กับกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งหมดแล้วตัดชุดติดยศนายหมู่ใหญ่อย่างเต็มภาคภูมิเลยนะครับถูกต้องตามระเบียบกฎหมายต่างๆเป็นเกียรติประวัติกับกำนันผู้ใหญ่บ้านฮะที่แล้วเป็นตัวอย่างกับที่อื่นด้วยครับเป็นตัวอย่างที่อื่นด้วย
ก็เป็นเกียรติประวัติแก่กำนัน
ก็โอเค
ในมีการเริ่มบังคับใช้กันหรือยังครับ
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วตอนนี้
ทั่ว ทั่วประเทศหรือว่าเฉพาะ
ไม่ครับอันนี้เป็นขอรัฐบาลขอเป็นพิเศษยกเว้นกฎหมายตัวนี้สำหรับจังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้นนะครับเท่านั้น
อ่า 3 จังหวัด4 อำเภอสงขลาใช่ไหมครับ
ครับถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับก็ตอนนี้ก็ทุกหน่วยกรมนเองก็เอาเรื่องนี้ไปใช้ไปแจ้งไปสั่งการไปยังทุกอำเภอทุกตำบลทุกหมู่บ้านแล้วในการทำงานครับ